ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็น week สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยว week หน้าก็จะเป็น เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับมี งานที่เสร็จสิ้นนะครับ ประจำสัปดาห์ทั้งหมด สี่ งานด้วยกันนะครับ งานแรกคืองานตรวจสอบ Incentive นะครับ หน่วยงาน tele นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับงานที่สองครับคืองานสรุปยอดขายและก็สินค้าคงเหลือของมาดามโมลี่ นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ งานที่สามคือการส่งสินค้าทั้งหมดนะครับ ยกเว้นฟินนะครับ ยกเว้นฟิน ก็คือในส่วนของตัวมาดามโมลี่เนี่ยทั้งหมดวันนี้นะครับดำเนินการส่งแล้วนะครับ ไปบ้านพี่ก๊อฟนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ทำการตั้งเบิกไปกับทางพี่ปุ้ยบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะรอรับสินค้าตัวใหม่นะครับ เข้ามาได้ภายในวันนี้เลยนะครับ สี่นะครับเป็นการอนุมัติเงินเดือนนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะอนุมัติไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะตรวจสอบเงินเข้าบัญชีอีกทีหนึ่งส่วนงานที่ยังค้างอยู่นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สอง งานด้วยกัน คือตรวจสอบเงินเข้าออกนะครับของคาสิโนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ แผงใช้หลายแบงค์เหมือนกันนะครับดำเนินการตรวจไปแล้ว หนึ่ง แผงนะครับ เหลืออีก สาม แผงนะครับ หัวข้อที่สองครับคือการตรวจ statement นะครับของตัวน้องนัทนะครับ ทำการตรวจ statement นะครับในของตัวบัญชีนะครับซึ่งดำเนินการตรวจโดยน้องนัทนะครับ ตรงนี้ก็รออยู่นะครับ ว่าน้องนัทก็กำลังประสานกับทางพี่ปุ้ยอยู่ณตอนนี้ไล่ลงมาตั้งแต่เดือนกันยาสิงหากรกฎามิถุนาตอนนี้ถึงเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ว่าเดือนมิถุนาเนี่ยมีหลายมีหลายตัวแปรนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงสิ้นเดือนนะครับ เดือนแล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะมีในส่วนของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับ ตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ประจำเดือน ตุลาคมครับผม โอเคครับถ้างั้นผมขอจบรายงาน Weekly Report เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ